น้ำหล่อเลี้ยงทุกสรรพสิ่งชีวิตบนโลก ถ้าโลกขาดน้ำมนุษย์ดำรงชีวิตอยู่ไม่ได้
ระยะเวลากว่า สิบเจ็ด ปีกับการมุ่งมั่นดำเนินการในภารกิจการบริหารจัดการน้ำเสียขององค์การจัดการน้ำเสีย ส่งผลให้ระบบบำบัดน้ำเสียในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่องค์การจัดการน้ำเสียเข้าบริหารจัดการระบบบำบัดน้ำเสียสามารถเดินระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพและส่งผลให้เกิดสภาพแวดล้อมที่ดี โดยตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง องค์การจัดการน้ำเสียได้เข้าบริหารจัดการระบบบำบัดน้ำเสียขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆหลายพื้นที่
ในช่วงปี สองห้าสี่สอง เนี่ยถึง สองห้าห้าสอง องค์การจัดการน้ำเสียก็ได้เข้าไปบริหารในระบบบำบัดน้ำเสียของเทศบาลหลายแห่งด้วยกัน รวมทั้งสิ้นก็ประมาณ สิบแปด จังหวัดนะครับ รวมระบบนั้นทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ประมาณ ยี่สิบ พื้นที่ ระบบทั้งหมดเนี่ยก็เป็นระบบบำบัดน้ำเสียที่หลากหลายชนิดนะครับ แล้วก็มีเทคนิคการทำงานที่แตกต่างกัน จะมีการวางท่อรวบรวมน้ำเสียจากภาคอุตสาหกรรมเข้ามาด้วยนะครับก็หวังว่าภายหลังจากจากเริ่มโครงการไปแล้วระยะหนึ่งนะครับ น้ำในคูคลองต่างๆก็คงจะใสสะอาดมากขึ้น แล้วก็จะทำให้ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ชุมชน ซึ่งเดิมเนี่ยมีน้ำขุ่น แล้วก็มีน้ำสกปรกมีกลิ่นเหม็นก็จะเริ่มดีขึ้นเป็นลำดับครับ
จวบจนปัจจุบัน องค์การจัดการน้ำเสียได้ดำเนินการบำบัดน้ำเสียให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างเต็มรูปแบบในพื้นที่ต่างๆและในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ รวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด แห่ง โดยน้ำที่ออกจากระบบบำบัดน้ำเสียที่องค์การจัดการน้ำเสียรับผิดชอบมีคุณภาพตามมาตรฐานที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกำหนด หนึ่งในพลังของความสำเร็จ องค์การจัดการน้ำเสียได้รับความร่วมมือจากองค์กรระหว่างประเทศที่มีความรู้ความชำนาญในการจัดการน้ำเสีย ซึ่งปัจจุบันได้แก่ สำนักระบายน้ำจังหวัดไซตามะ ประเทศญี่ปุ่น หรือไซตามะ Prefectural Government Bureau of Public Sewerage Work ที่มาร่วมพัฒนาศักยภาพ เทคนิคการบำบัดน้ำเสียในพื้นที่ที่องค์การจัดการน้ำเสียเข้าดำเนินการ
กล่าวถึงการบริหารระบบจัดการน้ำเสียแล้วเนี่ยในเรื่องของการบริหารจัดการก็ไม่ได้มีเฉพาะการก่อสร้างหรือการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาติดตั้งเท่านั้นนะครับไอ้การบริหารจัดการก็หมายถึงการควบคุมระบบที่ดีด้วยนะครับพร้อมๆกันนี้เนี่ยองค์การจัดการน้ำเสียก็ได้ ทำการเจรจาความร่วมมือกับองค์กร ไจก้าของประเทศญี่ปุ่นเพื่อร่วมมือกันฝึกฝนพนักงานบุคลากรให้มีความรู้ในเรื่องของการจัดการน้ำเสีย
โดยเข้าร่วมโครงการกับ Japan International Cooperation Agency หรือ ไจก้า ในการให้ความช่วยเหลือองค์การจัดการน้ำเสียในโครงการให้ความช่วยเหลือทางด้านเทคนิคการบำบัดน้ำเสียให้แก่ท้องถิ่นในประเทศไทยและได้เห็นชอบทำข้อตกลงร่วมในโครงการสนับสนุนเทคนิคการบำบัดน้ำเสียให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในประเทศไทยภายใต้โครงการความร่วมมือของไจก้าระหว่างไซตามะ Prefectural Government Bureau of Public Sewerage Works และองค์การจัดการน้ำเสียโดยดำเนินการระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงแม้ว่าองค์การจัดการน้ำเสียมิได้เป็นหน่วยงานขนาดใหญ่แต่มีภารกิจที่สำคัญเพื่อประเทศชาติและมีความมุ่งมั่นพัฒนาองค์การจัดการน้ำเสียให้มีศักยภาพ และเป็นหน่วยงานหลักของประเทศไทยในการจัดการน้ำเสียอย่างยั่งยืนตลอดไป องค์การจัดการน้ำเสียจัดการฟื้นฟูคุณภาพน้ำเพื่อคนไทยมั่นใจคุณภาพชีวิต